สวัสดีครับทุกๆคนครับคลิปนี้เป็นวิดีโอนะครับทุกๆคน คลิปนี้ก็ผมจะพามาดูตู้เย็นนะครับ นี่คือตู้เย็น ที่ผมซื้อมาใหม่ นี่ครับต่อจากคลิปตู้เย็นเลยนะครับ ใครดูคลิปตู้เย็นก็เข้าไปกดดูได้นะครับ ที่วิดีโอนะครับ อันนี้เป็น ของเก่านะครับที่ผมซื้อมาเมื่อวานนี้ นี่ครับเห็นไหมครับ นี่ตู้เก่าตู้ที่ผมลงคลิปนะครับ ผมขายไปแล้วนะครับ เมื่อเมื่อวานนี้นะครับ ส่วนตัวนี้เป็นของใหม่นี่ครับ ดูเต็มๆเลยนี่ครับ ของใหม่ ตัวนี้ก็เป็นสองประตูนะครับทุกคนนี่ครับ ก็สภาพก็ยังใหม่สวยงามนี่ครับ คอม สภาพดีนี่ครับขอบยาง ก็ดีนะครับ ผมกำลังทดลองเสียบปลั๊กดูนี่ครับ นี่ครับสภาพ วันนี้ก็ได้พัดลมนะครับทุกคนผมก็ ลงคลิป พัดลมนะครับ นี่ครับ ข้างในนะครับเย็น เย็นฉ่ำเลยครับนี่ครับ ข้างในเย็น มาดูด้านล่างครับท่านผู้ชมขอบยางดีนี่ครับ แม่เหล็กดีดูดีนะครับขอบยางดี นี่ครับข้างล่างครับ ข้างล่างก็ผม เย็นนะครับผมคิดว่าเย็นนี่ครับความเย็นกำลังลงมานะครับนี่ช่องอากาศนี่ครับแต่ไฟออกบ้างไม่ออกบ้างครับ เปลี่ยนได้ครับไม่เป็นไรนี่ครับสภาพ ก็พอใช้นะครับสำหรับใครไม่มี เป็นของ มือสองนะครับทุกๆคนนี่ครับ ตู้เย็นมือสองนี่ครับ สภาพ นี่ครับ ก็กำลังทดลองอยู่นะครับ ส่วนตัวนี้ก็ คอมน็อกครับที่ผมทดลองดูนะครับที่ผมลงคลิปเมื่อวานนี้นี่ครับตัวนี้ ครับตัวนี้ตัวใหม่ นี่ครับ ตู้เย็นเก่านะครับสภาพดีใช้ได้ ก็เหมาะสำหรับใครที่ชอบ ของมือสองนะครับ ก็ถือว่าประหยัด อีก ทางนะครับ นี่ครับ ก็ดีกว่าของใหม่นะครับถ้าใครชอบของใหม่ก็เลือกของใหม่ถ้าใครชอบงบน้อย ซื้อของมือสองนะครับ ของมือสองก็ พอใช้นะครับใช้ได้หลายปีหลายเดือนนะครับ ของใหม่ก็ดีเหมือนกันนะครับ แต่แพงหน่อยนะครับ แพงแต่ดีของเก่าก็ดีแต่ใช้ งบน้อยนะครับ ก็แล้วแต่ทุกคนจะเลือกใช้นะครับเครื่องใช้ไฟฟ้าเก่าอิเล็กทรอนิกส์ นี่ครับ นี่ครับ ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับทุกคนนะครับ